วันนี้ขอ นำทุกท่าน เข้ามาสู่ ช่อง ทางของการ เผยแผ่ ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของวัดม่วงหวาน ซึ่งในคลิปนี้ ก็จะนำท่าน มารับ ชม นะ การ บูรณะ หลังคา ทาสีวัวสดนะ ซึ่งวันนี้นะก็บรรยากาศ ก็ถือว่า ฝนตกนะ พอรื้อหลังคา ออกไปได้หน่อยเดียวฝนก็ตก บรรยากาศนะก็ มีเมฆมากนะ ทำให้ชั้นบรรยากาศหนาวขึ้นหนาวขึ้นเยอะนะ ชั้นบรรยากาศเย็นขึ้นอากาศหนาว ช่างก็ เข้าสู่หน้างาน ได้ ปกตินะ ในส่วน ของการ ทาสีนะปรับปรุงให้ดูสดใสขึ้นนะ ช่างก็ เรียกว่าเป็น ผู้มี ความชำนาญการนะในการขึ้นที่สูง แล้วก็ในการมุง กระเบื้อง ถ้าไม่มีความชำนาญหรือไม่รู้เรื่องเลยก็ จะรื้อแล้วก็ใส่กลับเข้าไปไม่ถูกนะ เพราะว่าแต่ละแผ่นมันก็จะ มีลายที่สลับซับซ้อนกันทับกันไปเรื่อย บางทีเราไม่คุ้นเคยก็ งงนะวางไม่ถูกนะ แล้วก็ ให้เห็นทุกท่านได้มองเห็นโน้นอยู่สูงๆอยู่ตรงปลายอ่ะ พอดีทับหลังบนยอดก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะค่อยๆเอากระเบื้องใส่เข้าไป ที่เดิมนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรวมนะของการบูรณะ เมื่อคืนฝนตก น้ำก็ขัง ตกหนักพอสมควร ลมแรงนะลมแรง ให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศไปโดยรอบนะ บางแผ่นก็แตกนะ พอดีได้สั่งสั่งกระเบื้องเข้ามา เพิ่มเติม มันเป็น ลายสุโขทัยนะ ที่ ไม่ค่อย ผลิตหายากอยู่ ส่วนมากก็จะเป็น รูปแบบใหม่เดี๋ยวนี้ เป็นรูปแบบใหม่ ของสุโขทัยแล้วก็ แต่ก่อนหลังหลังเล็ก หลังน้อยนี่ก็เป็น เกล็ดปลานะเป็นกระเบื้องเหลี่ยม ไม่ไม่มีรอนไม่มีร่องเป็นกระเบื้องเหลี่ยม เป็นเหมือนกับเกล็ดปลา นะแต่ก็ พอบูรณะก็เปลี่ยนเป็น กระเบื้องสุโขทัยเหมือนกับ หลังใหญ่นะ อันนี้ก็มีสีดำเป็นจุดเป็นจุดนะ พอดีมี นกพิราบนกอะไรไปเกาะไปอะไรก็ มี ฝุ่นมีอะไรไปจับ ก็เอาพอดูสวยงามนะ ไม่ได้ ให้ เรียกว่า ดูแล้วมัน สะอาดหูสะอาดตาแล้วก็พอใช้ได้ บูรณะทาสี ลายหน้าบันหรือ ช่อฟ้าใบละกา ส่วนมากก็จะติดกระจก ก็จะอยู่ได้นาน แต่พอมีขัดไม่ถูกก็จะดูสดใสขึ้นหน่อย ของช่อฟ้าใบละกา ส่วนส่วนหลังเล็กก็จะเป็นทาสีนะ ทาสีทอง แล้วก็สามารถที่จะ ทาสีทับใหม่ได้ส่วนหลังหลังใหญ่ก็จะติดกระจก ก็จะยากในการ บูรณะซ่อมแซมอยู่ ก็เลยก็แดดจ้าเลย สำหรับการบูรณะ ทาสี ปรับปรุงอุโบสถก็เพื่อ ที่จะ ปิดทอง ปิดทองฝังลูกนิมิต ใน วันที่เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ คือ เก้าถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์นะ บอกบุญญาติโยมได้มาร่วม ร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยกัน งานก็จะเริ่มวันที่เก้า แล้วก็ไปสิ้นสุดวันที่สิบสาม สิบสี่ก็จะ ตัดหวายนิมิตนะ เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ปิดทองเต็มที่นะ ห้าวันห้าคืน ส่วนวันที่หกก็จะเป็น วันตัดหวายนิมิตก็จะประมาณสักบ่ายสองโมง สำหรับงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะทางวัดก็ ไม่มี นะไม่มีนโยบายนะที่จะ ออกเรี่ยรายบอกบุญ นะไม่ถือป้าย ถือซองนะถือแผ่นทองหรืออะไรต่างๆออกไปบอกบุญ ญาติโยมตามร้านตามบ้านหรือตามวัดนะ วัดม่วงหวานก็ไม่มีนโยบายในลักษณะนั้น ท่านที่อยากทำบุญสร้างกุศลก็ติดต่อ มาที่เบอร์โทรที่จะขึ้นให้นิดหน่อยแล้วก็ เลขบัญชีที่จะขึ้นให้ ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็ส่วน การที่มีนะ ผู้ที่นำป้าย หรือ เอกสารนะที่ ไม่เกี่ยวข้องใดๆนะ กับทางวัดออกไปเรี่ยรายแล้วก็แจ้ง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือติดต่อทางวัดได้โดยตรงหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ ได้ดำเนินการได้ เพราะว่าทางวัดไม่มีนโยบายนะที่จะออกไป เดินบอกบุญกับญาติโยมตามบ้านตามร้านค้าหรือที่วัดต่างๆแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบ แต่วันนี้ก็นำทุกท่านมาชม การเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยน บูรณะอุโบสถเพียงเท่านี้ขออนุโมทนากับทุกท่าน